อนุญาตผมขออนุญาตไม่ ไม่เอ่ยถึงเคสในรายการโหนกระแสเมื่อวานนี้
เอาตรงๆไม่ต้องแถ
ค่ะ
คือถ้าแถเนี่ยผมบอกป้าจบสิ้นชีวิตเลยนะ
ถูกค่ะ
มันก็คือความผิดพลาดที่เกิดขึ้นทุกคนมีสิทธิ์ผิดพลาดกันได้แม้กระทั่งตัวผมเองผมก็ผิดพลาดได้ผมจะไม่ทำให้ทุกคนผิดหวังในตัวผมอีกแล้วครับขอบคุณมากๆครับ
คุณผู้ชมคะต้องบอกว่าตอนนี้กลับมาเป็นกระแสอีกครั้งนะคะสำหรับเรื่องราวระหว่างจั๊กกะบุ๋มและแม่ปูนาเคยเป็นประเด็นโด่งดังมาแล้วเมื่อปีที่แล้วนะคะที่ทางด้านของแม่ปูนาเนี่ยเขามีการไปเอ่อกางแผ่นป้ายนะคะชูแผ่นป้ายเพื่อทวงเงินจั๊กกะบุ๋ม สองแสนกว่าบาทเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องใหญ่เกิดขึ้นจนทำให้ทางหนุ่มกรรชัยต้องเชิญจั๊กกะบุ๋มและแม่ปูนาเนี่ยมาออกรายการนะคะซึ่งเรื่องราวก็ผ่านไปและจั๊กกะบุ๋มเนี่ยก็ทำงานนะคะไปขายของขายปลาส้มขายปลาร้านะคะเพื่อชดใช้เงินทั้งหมดกับทางด้านของแม่ปูนาเนี่ยหมดไปแล้วค่ะแต่ว่าล่าสุดมันก็มีประเด็นที่แม่ปูนานะคะไปติดหนี้คนอื่นจนกลายมาเป็นเรื่องเป็นราวเกิดขึ้นนะคะตอนนี้ค่ะทางด้านของจั๊กกะบุ๋มเขาก็ออกมาไลฟ์สดเป็นครั้งแรกหลังเกิดเหตุการณ์นี้นะคะจนมีแฟนคลับเนี่ยเข้าไปคอมเมนต์กันเยอะเลยจะเป็นอย่างไรและจั๊กกะบุ๋มจะพูดถึงเคสแม่ปูนาว่าอย่างไรบ้างไปฟังค่ะต้องบอกว่ากำลังเป็นประเด็นนะคะคุณผู้ชมเมื่อทางด้านของแม่ปูนาเนี่ยอยู่ดีๆเขาก็มาเป็นประเด็นอีกครั้งหนึ่งจากเจ้าหนี้ที่เคยทวงเงินจั๊กกะบุ๋มไปเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะมาวันนี้เนี่ยกลับกลายมาเป็นลูกหนี้ติดหนี้กว่า สี่แสน แต่ไม่ยอมคืนซึ่งคุณนาผู้ที่เดือดร้อนก็มาออกรายการโหนกระแสเล่าเรื่องที่แม่ปูนาติดหนี้บอกว่าคุณนาเล่าว่าแม่ปูนาเขาอ้างว่าเขารู้จักกับคุณหนุ่มกรรชัยคุยกันอยู่ ยี่สิบแปด มิถุนายนจนถึงวันนี้เขาหายตัวไปและติดต่อมาวันที่ สิบสาม กรกฎาคมติดต่อมาก็ไม่ได้เคลียร์ยอดแต่ติดต่อมาเพื่อเอาสินค้าเราพยายามติดต่อเขาไปทุกช่องทางเขาไม่รับโทรศัพท์เลยเราแบกภาระทุกอย่างที่ต้องไปเคลียร์อ้างว่าโดนมิจฉาชีพดึงเงินไปหนึ่งล้านและ เอส เอ็ม เอส เด้งมาบอกว่าเหลือเงินศูนย์บาทกำลังจะไปธนาคารเราตามทวงเงินเขาถึงวันที่ เก้า กรกฎาคมแล้วเราก็ท้อไม่ทวงอีกแค่หวังว่าสักวันหนึ่งเขาจะติดต่อเรากลับมาโอนเงินคืนเราบ้างเพราะเราไม่ได้บล็อกไลน์เขาแต่เขาก็ไม่ติดต่อกลับมาเลยซึ่งแม่ปูนาค่ะมารายการโหนกระแสและก็เปิดใจบอกว่ายอดที่ค้างจะทยอยเคลียร์และเราได้ยอดมา สิบสอง กรกฎาคม แปดหมื่น ทักหาไปวันที่ สิบสาม พยายามโทรหาโทรติดแต่ไม่รับทักไลน์ก็มีคนอ่านนะแต่ไม่ตอบและเขาเปลี่ยนโปรไฟล์เป็นรูปการ์ตูนและเราก็งงว่าเกิดอะไรขึ้นทักหาไปในไลน์เพราะเขาไม่เคยเปลี่ยนรูปโปรไฟล์เลยเรายืนยันว่าเราต้องการเคลียร์ยอดและเราไม่โอนไปเพราะเราติดต่อเขาไม่ได้เราก็มีบัญชีเขาอยู่เขาติดต่อมาวันที่ เจ็ด กรกฎาคมบอกนักข่าวติดต่อมาขอข้อมูลและให้เราคืนเงิน ห้าหมื่น ก่อนแต่เขาเองไม่ยอมแสดงตัวเราก็เคยคิดว่าเขาจะเป็นมิจฉาชีพหรือเปล่า แม่ปูนาก็ยังบอกว่าตอนนั้นเนี่ยไปขายในรายการครัวคุณต๋อยที่หาดใหญ่ เลยขอทางคุณนาเนี่ยให้คุณนาส่งสินค้ามาให้เรา สี่แสนห้าหมื่น บาท ถ้าไม่ส่งมาก็จะโดนทางครัวคุณต๋อยเนี่ยปรับเท่ายอดหนี้ก็หักลบกลบกันไปเลย ด้านหนุ่มกรรชัยถึงกับร้องว่าเอ้าป้าไปทำแบบนั้นกับเขาได้ยังไง ป้าติดหนี้เขาอยู่นะ ล่าสุดค่ะจั๊กกะบุ๋มก็ออกมาไลฟ์สดขอบคุณทุกๆคนและขอบคุณพี่หนุ่มกรรชัยด้วยที่เห็นในความตั้งใจของผม
ครับแล้วก็ขอบคุณพี่หนุ่มกรรชัยนะครับ ที่ ที่เห็นถึงความตั้งใจของผมนะครับผมก็จะไม่ทำให้ความตั้งใจของผมที่ทุกคนกำลังเสพกำลังดูอยู่ ผมจะไม่ทำให้ทุกคนผิดหวังในตัวผมอีกแล้วครับขอบคุณมากๆครับขอบคุณครับ แล้วก็ขอบคุณพี่ๆสื่อมวลชนทุกคนที่ถามไถ่พูดคุยแล้วก็เข้าใจผม หลายสำนักที่โทรมาที่ผมบอกว่าผมไม่ขออนุญาตขออนุญาตไม่ใช่ไม่ขออนุญาตผมขออนุญาตไม่ ไม่เอ่ยถึงเคสในรายการโหนกระแสเมื่อวานนี้ ผม อยากจะบอกทุกคนว่าเมื่อทุกคนดูแล้วมันก็ขึ้นอยู่กับวิจารณญาณของทุกคนในการตัดสินใจแต่ก็อยากจะแนะนำว่าไม่ต้องไปทับถม ไม่ต้องไปกดดันไม่ต้องไปต่อว่า นะครับ ไม่ต้องไป ไปมีคอมเมนต์อะไรที่ทำให้รู้สึกว่าไปโจมตี ไม่ว่าใครจะถูกไม่ว่าใครจะผิดมันก็คือความผิดพลาดที่เกิดขึ้นทุกคนมีสิทธิ์ผิดพลาดกันได้แม้กระทั่งตัวผมเองผมก็ผิดพลาดได้ ทุกคนมีความผิดพลาดได้ให้กำลังใจกันครับให้กำลังใจกันไม่ไปทับถมกันไม่ไป อะไรกันผมว่ามันจะทำให้สังคมเราน่าอยู่ ทุกอย่าง
ทั้งนี้ก่อนหน้านะคะ จั๊กกะบุ๋มเคยติดหนี้แม่ปูนายอดอยู่ที่ประมาณ สองแสนแปดหมื่นสี่พันสี่ร้อย บาท แต่หลังจากที่มาออกรายการโหนกระแสในครั้งนั้นค่ะ จั๊กกะบุ๋มก็ทยอยใช้หนี้แม่ปูนามาอย่างต่อเนื่อง กระทั่งช่วงเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จั๊กกะบุ๋มก็ปิดยอดโอนเงินก้อนสุดท้ายจำนวน หกหมื่น บาท ให้แม่ปูนาเรียบร้อย
ณวันนี้นะครับพี่จั๊กกะบุ๋มนะครับโอนยอดล่าสุดนะครับเป็นก้อนสุดท้ายนั่นก็คือจำนวนเงิน
หกหมื่นบาท
และตอนนี้คือปลดหนี้กับแม่ปูนาแล้วเรียบร้อย
ทุกบาททุกสตางค์หมดครับผม
ว้าว
หมดแล้วขอบคุณครับขอบคุณพี่พุทธขอบคุณพี่เอสครับขอบคุณครับ
ครับผมเป็นยังไงบ้างครับพี่ความรู้สึกหลังจากที่เราได้แบบใช้หนี้ก้อนสุดท้ายไปฮะ
ก็ถือว่าโล่งไปอีกเปาะหนึ่งพี่พุทธมันมันมันโล่งเพราะว่าก่อนนั้นเนี่ยมันมันเหมือนมีอะไรที่มันอยู่ในอกเราอ่ะ
ครับ อืม
มันหนัก
ครับ
มันหนักมันอึดอัดมันแน่นไปหมดเลย
อ่าฮะ
แล้วมันก็มีความรู้สึกว่าหลังจากที่เราได้เอาตรงเนี้ยออกจากหัวใจออกจากอกเรามันรู้สึกโล่งเลย
ทางจั๊กกะบุ๋มเองนะคะก็ผ่านพ้นวิกฤตในช่วงนั้นมาแล้วก็ทำตามคำสัญญานะคะที่เคยรับปากเอาไว้ว่าจะขายของแล้วก็นำเงินมาใช้หนี้แม่ปูนาทั้งหมดนะคะถึงแม้ว่าครั้งนี้แม่ปูนาเองจะตกเป็นลูกหนี้เสียเองจั๊กกะบุ๋มก็บอกว่าอย่าให้ไปทับถมแม่ปูนาเลยนะคะทุกคนสามารถที่จะผิดพลาดกันได้นั่นเองค่ะใครล้มก็อย่าข้ามนะคะคุณผู้ชม และคุณผู้ชมที่อยากจะอัปเดตข่าวสารเรื่องเกี่ยวกับกระแสสังคมโซเชียลก็อย่าลืมค่ะ กดติดตาม YouTube ช่องปรอทแตกกันไว้ค่ะ